ตามหลังอยู่ 11 คะแนนนะครับ สกอร์ล่าสุดนี่น้องครีม ตามหลังอยู่ 6-17 นะครับโอ้โหวันนี้เจอคู่แข่งที่เป็น มือ 38 ของโลกนะอันดับนี่ห่างจากน้องครีมถึง 18 อันดับด้วยกันนะครับปัจจุบัน น้องครีมนี่เป็นมือ 15 ของโลกนะครับก็ตอนนี้เนี่ย ตามอยู่นะครับในเกมแรกเจอกับมานามิซุยสุนะครับเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆเลยตลอดทั้งรายการของเราในวันนี้นะครับน่าจะ จบทันนะครับก็ ติดตามได้เลยในเกาะกระแสกีฬาไทยของเรากับผมนนท์รัศมีวิมลดารากรนั่นเองนะฮะ นี่คือ ผลงานของนักกีฬาไทยที่เราต้องมาอัปเดตกัน นะครับเป็นเรื่องแรกเลยนะฮะน้องครีมที่กำลังแข่งอยู่ตอนนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ส่วนที่แข่งจบไปแล้วเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเมษายสุพนิดาเกตทองด้วยนะครับ ลงเล่นในรอบ 16 คนเช่นเดียวกันแต่ว่าลงเล่นไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคู่ของน้องเมซ้ายนี่ตีตอน 10:20 น.ปรากฏว่าน้องเมครับเอาชนะหวงยู่ซุนจากไต้หวันไป2เกมรวดเลยนะครับ 21-17 แล้วก็ 22-20 ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ ก็น้องเมซ้ายเนี่ยเป็นเต็ง6ของรายการ นะครับ ก็ ผ่านไปแล้ว1คนนะครับกำลังตีอยู่1คนสำหรับในประเภทหญิงเดี่ยว ก็คือน้องครีมส่วนที่ จะตีอีก1คนก็คือน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับวันนี้จะมีโปรแกรมแข่ง บ่ายโมง 25 นาทีนะครับเพิ่งจะ ได้แชมป์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ญี่ปุ่นมานะ วันนี้จะลงแข่งเจอกับทาง โฮทิฟฟานี่ครับ เป็นนักแบดมินตันมือ 141 ของโลกชาวออสเตรเลียนะครับ อันดับโลกนี่ห่างจากน้องเมย์เยอะเลยนะครับปัจจุบันน้องเมย์นี่เป็นมือ 8 ของโลกก็หลังจากได้แชมป์ที่ญี่ปุ่นอันดับโลกก็ขยับขึ้นมา 1 ขั้นนะจากอันดับ 9 มาอยู่อันดับ 8 นะครับและเคยเจอกันมา 1 ครั้งด้วย น้องเมรัชนกก็เอาชนะไปได้เมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อเดือนเมษายนในรายการ Uber Cup วันนี้ก็มีโอกาสดีทีเดียวนะครับที่น้องเมย์จะ ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปได้นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันบ่ายโมง 25 นาทีนะครับก็จะออกสตาร์ท อัปเดตผลน้องครีมนิดนึงเกมแรกต้านไม่ไหวจริงๆนะครับพ่ายไปแล้ว 7-21 คะแนน ให้น้องครีมพักรวบรวมสมาธิก่อนนะเกมที่2กลับมานี่ หวังว่าจะกลับมาได้ นะครับก็สำหรับคู่นี้เนี่ย ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ น้องครีมกับทางซุยสุจากญี่ปุ่น นะครับก็เดี๋ยวจะคอยอัปเดตคะแนนให้ทราบเรื่อยๆเลยนะครับ ไปดูในประเภทอื่นกันบ้างนะครับ ในชายเดี่ยวชายคู่เราไม่มีนักกีฬาไทยของเราแล้วแต่ว่า หญิงคู่แล้วก็คู่ผสมยังมีนักแบดมินตันไทย อยู่ในเส้นทางนะครับ แต่ในประเภท หญิงคู่เนี่ยแหม่น่าเสียดายนะครับคู่ของมูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาดกับซาบรีนาโสพิตาเวทเลอร์เนี่ยซึ่งแข่งไปเมื่อช่วงเช้า 9 โมงเช้าที่ผ่านมา ไปพ่ายคู่ของไต้หวันครับหูหลิงฟางกับ เจงยู่เจีย 1-2 เกมนะครับ ก็เกมแรกเนี่ย คู่ของไทยเราพ่ายไปก่อน 16-21 เกมที่2เรากลับมาได้ครับชนะ 21-12 แต่ว่าเกมสุดท้ายนี่เราก็พลาดท่าไป แพ้ไปแบบขาดลอยเลยครับ 12-21 ก็เลยทำให้คู่ของ มูนากับซาบรีนา หยุดอยู่ที่รอบ2เท่านั้นเองนะครับก็ เท่ากับว่าหญิงคู่ของเราก็ หมดแล้วนะครับ คู่ผสม ของเรามีถึง3คู่ทีเดียว นะครับ ก็ สำหรับการแข่งขันใน วันนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะมีคู่ของ ไทยเรา2คู่จะลงสนามช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่าย 2:55 1 คู่แล้วก็ช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งอีก1คู่นะครับ คู่ที่จะตีกันตอนบ่าย 2:55 นาทีเป็นคู่ของ มูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาดนะครับที่เพิ่ง ตกรอบหญิงคู่มาเดี๋ยวลงคู่ผสมต่อนะครับจะจับคู่กับทาง ภูวนัทหอบรรลือกิจนะครับก็จะเจอกับคู่ของ ออสเตรเลียนะครับทาง แอนดิก้ารามา เดียนชยานะครับและ โนโซมิชิมิสุ นะครับคู่นี้นี่เคย เจอกันมา ไม่เคย นะครับเจอกันเป็นครั้งแรกเลย นะฮะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่ผสมของเราก็จะเป็นทางภัคพลธีรรัศกุลกับ ปอป้อซับซีรีแต้รัตนชัยนะครับ ลงแข่งขันประมาณ 3 โมงครึ่งนะครับบ่าย 3 โมงครึ่งเจอกับคู่ของ อินโดนีเซียครับทางอัตนันมัวลาน่าแล้วก็ทาง ซารี คาย่าจามิลอินดาครับ คู่นี้นี่ก็ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวรอเชียร์กันนะครับคู่ผสมของเรา ยังอยู่ใน เส้นทางการแข่งขันอยู่นะครับก็นี่เป็นการแข่งขันใน รอบที่2นะครับถ้าชนะก็จะได้เข้าสู่ รอบ ก่อนรองชนะเลิศนะครับ อีกคู่หนึ่ง ก็จะเป็นคู่ของรุธนภักดิ์อุบทองกับ น้องเจนเชนิชาสุดใจประภารัตน์นะครับที่เจอกับคู่ของ แคนาดา นะครับก็ปรากฏว่าคู่ของไทยเราชนะไป2เกมรวดนะครับ21-18 แล้วก็ 21-10 ก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบ quarter final ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว1คู่ นะครับ ส่วนน้องครีมล่าสุด ออกสตาร์ทมาเกมที่2นำอยู่3-2 คะแนนนะครับ เดี๋ยวคอยอัปเดตให้ทราบเรื่อยๆนะเกมแรกแพ้ไปก่อนนะครับเกมนี้ พลาดไม่ได้แล้วนะครับน้องครีมนี่ก็เป็น มือวางเหมือนกันนะในรายการนี้ เป็นมือวางอันดับ8ของรายการ นะครับถ้าดูจาก นักแบดไทยเราเนี่ย น้องเมรัชนกอินทนนท์เป็นเต็งสูงสุดนะเป็นเต็ง4ของรายการนี้ น้องเมสุพนิดาเกตทองนี่เป็นเต็ง6แล้วก็น้องครีมนี่เป็นเต็ง8ที่จะได้แชมป์ใน รายการนี้นะครับ ขยับไปดูผลงานของ นักกีฬาไทยในกีฬาอื่นๆกันต่อนะครับก็จะมี เรื่องของ การแข่งขันเทนนิสนานาชาติ ITF World Tennis Tour ครับรายการ Calcom and CCAU Industry 4.0 ITF World Tennis Tour 2025 นะครับสัปดาห์ที่ 4 แข่งกันที่อารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวานนี้ครับเป็นรอบแรก 32 คนนะครับประเภทหญิงเดี่ยวบัวกมลวรรณยอดเพชรครับเอาชนะเซวิล ยูดาเชวาจากอุซเบกิสถาน 2 เซตรวด ก็ได้ผ่านเข้ารอบ 2 ไปเจอกับหวังเจียอี้จากจีนต่อไปนะครับ ขณะที่ลิเดียพอตโกริชานีครับลูกครึ่งไทยรัสเซียครับเอาชนะปาล่าโลเปสจากสหรัฐอเมริกา 2 เซตรวดนะครับเข้ารอบต่อไปไปเจอกับหวังยู่หานจากจีน นะครับ แล้วก็ยังมีผลคู่อื่นๆที่น่าสนใจในประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรกอย่างอัญชิสาฉันทะ ชนะพิมาดาทองคำไป2-1 เซตนะครับ พัชรินชีพชานเดชชนะ สอนวิสากุลพิสารรัตน์2เซตรวด ปารมีทัดแก้วแพ้หวังเจียอี้0-2 เซตแล้วก็ลันลดากำหอมครับ แพ้นานะคาวากิชิจากญี่ปุ่นไป 1-2 เซตนะครับนี่ก็คือ ผลการแข่งขันของ นัก เทนนิสไทยเรานะครับ ยังมีผลการแข่งขัน กีฬาอื่นๆให้อัปเดตกันอีกนะครับช่วงแรกนี่ไปว่ากันเรื่องของผลการแข่งขันกันเต็มๆเลยนะฮะก็ยังมี ผลงานของแข้งคนตาบอดไทยนะครับที่ไปแข่งขัน ในรายการ คนตาบอดโคป้าตังโก้คัพ 2025 นะครับปรากฏว่าเรา เจอกับเจ้าภาพอาร์เจนตินาทีมอันดับ1ของโลกโอ้โหเป็นศึกหนักเลยนะครับนี่เป็นเกมนัดที่2ของเรา แข่งกันไปเมื่อช่วงตี 3เมื่อคืนที่ผ่านมาผลปรากฏว่า เราพยายามเล่นแบบเหนียวแน่นรัดกุมเน้นเกมรับ แต่มาเสียท่าช่วงกลางครึ่งหลังครับจากจังหวะยิงที่เฉียบขาดของ มักซิมิเลโน เอสปินโยครับดาวยิงหมายเลข11ของอาร์เจนตินา ที่โชว์ทักษะลากบอลจากฝั่งขวาเข้ามาในกรอบ6หลาก่อนดึงหลอก1จังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โหบอลเช็ดคานเข้าประตูไปอย่างสุดสวยครับก็ เราพลาด ช็อตนี้ช็อตเดียวเลยนะฮะและก็กลายเป็น ประตูที่ทำให้เราพ่ายแพ้ไป นะครับก็เดี๋ยวจะแข่งต่อนะ นัดต่อไปเจอกับเยอรมนีนะครับคืนวันศุกร์ วันพรุ่งนี้นะเที่ยงคืน45นาที ตามเวลาประเทศไทยนะครับถ้าใคร อยากจะติดตามเรื่องของ ผลงานของนักกีฬาพาราไทย นะครับก็ติดตามกันได้นะ ในเพจของพาราโพสต์นะครับเขาก็จะมี อัปเดตผลงานของนักกีฬาพาราไทยใน ทุกๆชนิดกีฬาเลย นะครับก็ สำหรับ นัดแรกเราก็แพ้ฝรั่งเศสแชมป์พาราลิมปิกไปแล้ว 0-1 นะครับนัดที่2เราก็ พ่าย เจ้าภาพอาร์เจนตินาทีมเบอร์1ของโลกไปอีก นะครับก็ เดี๋ยว รอเชียร์นัดที่3กันต่อ นะครับนี่เป็นการแข่งขันที่อาร์เจนตินานะครับมี4ชาติชั้นนำเข้าร่วมแข่งขันนะครับก็จะมีไทยอาร์เจนตินาฝรั่งเศสแล้วก็ เยอรมนีนั่นเองนะครับก็เป็นการแข่งขัน ฟุตบอลคนตาบอดศึกสี่เส้า นะครับ ผู้ที่ ชนะ นะครับ ก็จะได้เข้าไปเล่นใน รอบรองนะครับเขาจะมี2กลุ่ม นะฮะก็ รอบรองเนี่ยอันดับ 1 ของกลุ่มจะเจอกับอันดับ 4 ของกลุ่มนะครับแล้วก็ อันดับ 2 จะเจอกับอันดับ 3 นะครับก็ยังได้เล่นต่อนะถึงแม้ว่าถ้าเกิดเราแพ้เยอรมนี เราได้อันดับสุดท้ายแต่เราก็จะได้เล่นกับทีม ที่มีคะแนนมากที่สุดอันดับ 1 อีกแมตช์หนึ่งนะครับก็จะแข่งเป็นรอบรองในวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้ นะครับก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ ถือว่าเราได้ไปแข่งแล้วก็น่าจะได้ประสบการณ์เยอะเลยนะครับเจอกับทีมชั้นนำ ทั้งนั้นเลยนะครับ ไปดู เรื่อง อื่นๆกันต่อนะครับก็จะมี เรื่องของทีมฟุตบอลช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับล่าสุดเนี่ย มีการประกาศอันดับโลก ออกมาแล้วนะครับและเราก็ขยับขึ้นไปอยู่ที่ 95 ของโลกเรียบร้อยแล้ว ถือว่าดีที่สุดในรอบ 17 ปีเลยทีเดียวนะครับก็หลังจากเราเตะเกมในช่วง FIFA Day ไป 2 แมตช์นะครับแล้วก็ ชนะทั้ง 2 แมตช์นะครับอุ่นเครื่องชนะสิงคโปร์ 3-2 แล้วก็คัดเอเชียนคัพเราก็บุกไป ถล่มศรีลังกา 4-0 นะครับเราก็ชนะทั้ง 2 แมตช์ทำให้เรา มีคะแนนเพิ่มนะครับแล้วก็ขยับขึ้นไปอยู่ที่ 95 ของโลกนะครับขยับขึ้นไป 1 อันดับ ก็เป็นการประกาศส่งท้ายปี 2025 แล้วนะครับในการประกาศรอบนี้ ยังเป็นเบอร์ 1 อาเซียนนะครับสำหรับทัพช้างศึกแล้วก็เป็นที่ 15 ของเอเชียแต่ว่าที่น่าดีใจก็คือ อันดับ 95 ของโลกเนี่ยถือว่าเป็นอันดับโลกสูงที่สุดในรอบ 17 ปีของไทยเราด้วยนะครับต่อจากอันดับ 93 ของโลกที่เราเคยขึ้นไปเมื่อปี 2008 ก็ มีสิทธิ์ที่จะขยับขึ้นไปถึง 93 ได้เหมือนกันนะถ้าเรายังทำผลงาน ได้ดีต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าเป็น ข่าวดีนะครับของ วงการฟุตบอลไทย นะครับ ส่วน เรื่องของ นักฟุตบอลไทยมีอีกหนึ่งข่าวนะครับก็ หลังจากที่มีข่าวเมื่อวานนี้นะครับ เรื่องของแรมโบ้แต้อดิพงษ์นุกรนวรัตน์นะครับ อดีตกองหลังทีมชาติไทยระดับตำนานเลยนะครับชุดประวัติศาสตร์เอเชียนเกมส์ปักกิ่ง ล้มป่วยลงนะครับ ล่าสุดมีการยืนยันนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อช่วงกลางดึก คุณอดิพงษ์นุกรนวรัตน์ได้เสียชีวิตแล้วนะครับก็สำหรับ อดีตปราการหลังทีมชาติไทยเรารายนี้เนี่ยเล่นได้ทั้งเซนเตอร์ฮาฟแล้วก็แบ็กซ้ายนะครับมีสไตล์การเล่นที่ดุดันครับถึงลูกถึงคน แล้วก็เคยค้าแข่งกับสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยมาด้วย อยู่ในทีมชาติไทยชุดประวัติศาสตร์เอเชียนเกมส์ 1990 ที่กรุงปักกิ่งนะครับซึ่ง ชนะเจ้าภาพจีนไป 1-0 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศครั้งแรกด้วยนะครับ สำหรับ พิธีสวดพระอภิธรรมนะครับจะมีขึ้นที่วัดตะกล่ำ ก็จะ มีพิธี ในช่วงเย็นวันนี้ นะครับสวดพระอภิธรรมจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน นะครับเวลา 18:30 น.ก่อนที่วันที่ 23 พฤศจิกายน ก็จะมีพิธีฌาปนกิจนะครับทาง รายการเกาะกระแสกีฬาไทย และคลื่น FM 99 ของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของคุณ แรมโบ้แต้อาจดีพงษ์นุกรนวรัตน์ด้วยนะครับ ขยับไปต่อกันที่ ข่าวของ เจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมันมูซากันบ้างครับคุณผู้ฟังนี่คือดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทยของเรานะครับ ที่ไปค้าแข้งอยู่กับสโมสรจิมบี้คาตาเฮนา ในลีกฟุตซอลของสเปนนะครับ ล่าสุด เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับจิมบี้คาตาเฮนาต้นสังกัดของเจ้าเม็ดนี่ก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของวีน่าอัลบาลีวาลเดเปยาสนะครับ เกมนี้เจ้าเม็ด ยิงประตูช่วยให้จิมบี้คาตาเฮนา แซงขึ้นนำ3-2 แต่ว่าทีมไปพลาด โดนคู่แข่งยิงเพิ่มอีก2ลูกครับทำให้ คาตาเฮนาเนี่ยพ่ายไป3-4นะครับ โดยเจ้าเม็ดที่ลงไปครบทั้ง11เกมยิงไปแล้ว6ประตูพร้อมทำ2แอสซิสต์พาทีม รั้งอันดับ2ของตารางอยู่ในตอนนี้ นะครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป จะลงเล่นศึกยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ16ทีมสุดท้ายเกมแรกนะครับ จะบุกไปเยือนลักซอร์เซนต์แอนดรูที่ประเทศมอลตา วันที่24พฤศจิกายนนะครับก็เตะเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทย นะครับก็ นี่คือผลงานของ นักกีฬาไทยที่ น่าสนใจนะครับอัปเดตเรื่องของน้องครีมบุษนันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ คะแนนล่าสุดน้องครีมตามอยู่10-12 คะแนนนะครับในการแข่งขัน แบดมินตันออสเตรเลียนโอเพ่นรอบ16คนสุดท้ายประเภทหญิงเดี่ยว ตามหลังอยู่1คะแนนนะครับ11-12 แต้มเกมแรกแพ้ไปก่อน7-21นะครับ ถือว่า สูสีครับเกมนี้น้องครีมนี่จะ พลาด ไม่ได้แล้วนะเกมนี้นะครับต้องพยายาม ทำให้เต็มที่นะครับ สลับ ไปดู เรื่องของ กอล์ฟ เยาวชนกันหน่อยนะครับคุณผู้ฟัง ปิดฉากลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันกอล์ฟเยาวชนระดับนานาชาติรายการสิงคโปร์จูเนียร์มาสเตอร์ 2025 ครับซึ่ง จัดขึ้น 9-12 พฤศจิกายนนะครับที่สนามลากูน่าเนชั่นแนลกอล์ฟรีสอร์ทประเทศสิงคโปร์ โดยทัพนักกอล์ฟเยาวชนไทยทั้ง 8 คนครับตัวแทนจากโครงการช้างเจนซีกอล์ฟทัวร์ 2025 นี่ทำผลงานยอดเยี่ยมครับ แม้จะต้องดวลวงสวิงกับนักกีฬานานาชาติกว่า 180 คน และสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับทำให้ต้องตัดสินผลด้วยสกอร์รวม 36 หลุม ปรากฏว่านักกอล์ฟเยาวชนไทยที่สร้างชื่อเสียงในครั้งนี้ครับได้แก่รัฐวิทย์รัฐชัยอนันต์และบุญยนุช สุภกิจบุญชูครับที่ควงคู่กันคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 มาครองได้อย่างงดงามนะครับ โดยรัฐวิทย์รัฐชัยอนันต์ครับ โชว์ความนิ่งทำสกอร์รวม 2 โอเวอร์พาร์ 146 คว้ารองชนะเลิศอันดับที่ 1 รุ่น B Division Boy ครับ ส่วนบุญยนุชสุภกิจบุญชูครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับคะแนนรวมอีเวนต์พาร์ 144 ได้รองชนะเลิศอันดับที่ 1 รุ่น B Division Girl ด้านนักกอล์ฟเยาวชนไทยอีก 6 คนก็ถือว่ามีผลงานน่าประทับใจไม่แพ้กันนะครับ โดยในรุ่นใหญ่สุรพิษ พิชยะเสาวภาครับ A Division Boy และงามพันธ์จันทนะ A Division Girl ต่างสู้สุดความสามารถ เช่นเดียวกับนักกอล์ฟรุ่นเล็ก Rookie Gen 4 ทั้ง 4 คนนะครับ เจตนิพัฒน์สมบูรณ์วิริยะ D Division Boy ครับคว้ารองชนะเลิศอันดับ 1 ในรุ่นของตนเองมาได้ กันเสนีตันติกุลครับ เชอริลิน พิริยะการสกุลและสุกฤตาวงศ์สุนทร แม้จะเป็นการแข่งขันในเวทีต่างประเทศที่ท้าทายแต่ทุกคนก็สามารถเก็บประสบการณ์ได้อย่างเต็มที่นะครับ นักกอล์ฟเยาวชนทั้ง 8 คนนี้เป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือก และคว้าตั๋วจากการแข่งขันสะสมคะแนนของโครงการ ช้างเจนซีกอล์ฟทัวร์ตลอดฤดูกาล 2025 นั่นเองนะครับ ไปอัปเดตเรื่องของ ซีเกมกันหน่อยดีกว่านะครับถ้าจะให้เขาดาว การเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ของไทยเราในวันที่ 9 ธันวาคมนี้เท่ากับว่าเหลืออีกแค่ 18 วัน 11 ชั่วโมง 4 นาที 20 วินาทีนะฮะ คุณผู้ฟังอาจจะงงว่าทำไมผมรู้เยอะขนาดนั้นรายละเอียดเป๊ะมาก รู้แม้กระทั่ง นาทีวินาทีเลยเพราะว่าในเว็บซีเกมเขาทำเอาไว้นะฮะผมก็เลย ไปดูในเว็บเขามาเขามีเขาดาวอยู่ตลอดนะฮะ ก็ ล่าสุดมีข่าวอัปเดตเรื่องของ โลโก้ โฉมเหรียญรางวัลซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์ออกมาแล้วนะครับ สำหรับ เหรียญรางวัลจุดเด่นเนี่ยมีการนำเอกลักษณ์ลายกริดในศิลปะไทยซึ่งใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำการแข่งขัน มาผสมผสานเข้ากับลายเส้นกรอบสนามกีฬาครับแสดงอัตลักษณ์ความเป็นไทย ด้วยการผสมผสานกีฬากับศิลปะไทยได้อย่างลงตัวนะครับ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.ครับได้เปิดเผยครับว่าเหรียญรางวัลกีฬาซีเกมส์ครั้งที่33เนี่ย สื่อให้เห็นกีฬากับศิลปะและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับอัตลักษณ์ความเป็นไทยครับ โดยใช้แนวคิด Play by the rules ซึ่งสะท้อนถึงกฎกติกาและวินัยอันเป็นรากฐานของความยุติธรรมการมีน้ำใจนักกีฬาและให้ความเคารพคู่แข่งขันนะครับ เหรียญรางวัลผลิตจากวัสดุที่มีความแข็งแรงทนต่อแรงกระแทกชุบสีทองเงินนิกเกิลไม่หลุดลอกครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 8.5 เซนติเมตรความหนาเหรียญ 0.8 เซนติเมตร ข้อความและโลโก้มีความคมชัดครับด้านหน้าเป็นโลโก้การแข่งขันซีเกมส์ส่วนด้านหลังเป็นโลโก้สหพันธ์กีฬาซีเกมส์นะครับ พร้อมข้อความการแข่งขันพื้นหลังของเหรียญรางวัลเป็นลายสานไทยครับสัญลักษณ์ แห่งการถักทอสายใยแห่งมิตรภาพ โดยเส้นสายที่ประสานเข้าด้วยกันเปรียบเป็นความร่วมมือความสามัคคีความต่อเนื่องของนักกีฬาประชาคมอาเซียนทุกประเทศและสื่อถึงพลังของกีฬาในการเชื่อมโยงผู้คนวัฒนธรรมและความภาคภูมิใจ แบบไทยนั่นเองนะครับ ส่วนรางวัลของอาเซียนพาราเกมส์ที่จะแข่งในเดือนมกราคมปีหน้าก็ใช้รูปแบบเดียวกันครับแต่มีการเปลี่ยนแปลงที่โลโก้และสัญลักษณ์ในเหรียญเท่านั้น นะฮะขณะเดียวกันเหรียญรางวัลทุกชิ้นที่ผลิตขึ้นคำนึงถึงมาตรฐานเป็นสำคัญทุกเหรียญแข็งแรงทนทานและสวยงามครับเหรียญรางวัลนี้จะเป็นเหรียญแห่งชัยชนะและนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของผู้ที่ได้รับไปแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของน้องครีมโอ้โหล่าสุดคะแนนตามไป14-17นะครับโอ้โหเวลาเราใกล้จะหมดแล้วด้วยก็ แหม่น่าเสียดายคงจะ ตามผลการแข่งขันให้ได้ไม่จบ นะครับ พูดถึงซีเกมส์อัปเดตอีกหนึ่งข่าวนิดนึง นะครับ ทาง กัมพูชานี่ ล่าสุดประกาศถอนตัวจากการแข่งขันกีฬาบิลเลียด เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ให้เหตุผล เรื่องของความปลอดภัยของนักกีฬานะครับหลังจากที่ ยังมีเหตุการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเกิดขึ้นอยู่ นะครับทำให้ทีมบิลเลียดนี่ถือว่าเป็น ชนิดกีฬาแรกนะที่ได้ออกมาประกาศถอนตัว จากซีเกมส์ที่ไทย เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ก็ เวลาหมดแล้วนะครับคะแนนน้องครีมก็ยังตามอยู่ 15-18 นะครับในการแข่งขันแบดมินตัน ออสเตรเลียนโอเพ่น ในรอบ 16 คนสุดท้าย นะครับแหมก็ ต้องเอาใจช่วย น้องครีมต่อไปนะฮะ โอ้โหตอนนี้ขยับไปตามเป็น 15-19 แล้วนะครับโอ้โห แม่เขาต้องการอีก2แต้มเท่านั้นเพื่อที่จะปิดแมตช์นี้นะครับ นักแบดมินตันจากญี่ปุ่นคนนี้นี่ฝีมือไม่ธรรมดาครับ อันดับ38ของโลกแต่ว่า เล่นได้ดีกว่าน้องครีมมืออันดับ15ของโลกนะครับในแมตช์นี้ เวลาของเกาะกระแสกีฬาไทยของเรา แม่อยากจะต่อเพิ่มแต่ว่า ต่อไม่ได้นะฮะเวลาหมดแล้วก็น้องครีม ตามหลังอยู่ 16-19 นะครับแม่แต้มนี้นี่ได้มาอีก1คะแนนนะครับ ก็ขยับไล่จี้มาเหลืออีก3แต้มนะครับส่วนวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมนนท์รัศมีวิมลดารากรขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เกาะกระแสกีฬาไทย ดำเนินรายการโดยนนท์รัศมี เต่าน้อย อัชราเชิดชู และเจ๋งทรงศักดิ์
ไม่ขึ้นแวตเป็น 10% ภายในปี 68 ถึง 69 นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่ารัฐบาลต้องการให้คนไทยและเศรษฐกิจไทยปรับตัวได้พลิกฟื้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนระยะยาวรองรับความเสี่ยงต่างๆได้โดยเฉพาะการ upskill และ reskill ร้านค้าโครงการคนละครึ่งพลัสได้รับการตอบรับ